ครับวันนี้ออกล่าเบ็ดกบคือเก่าครับ กำลังหาเหยื่อครับหาเหยื่อ หาเหยื่อใส่เบ็ดกบมื้อนี้ ได้หลายเติบแล้วครับแต่บ่ทันได้พอครับ ได้หลายเติบแล้ว เมื่อยว่ามันหยังโอ้ มาหอดไม้เด็ดแล้วครับมื้อนี้ครับ ใส่เสื้อทีมอีก <laughs> แบบจังแนวนี้ใส่เสื้อทีมนี่ครับ กำลังเสียบเนี่ย ไม้เด็ดมื้อนี้ รับรองถือกูหลัง นี่ครับ นะครับ วิธีการใส่ครับ บางคนหลายหลายท่านหลายคนถามกันเข้ามานะครับ กะว่าทำเลเหมาะแล้วเขาก็ เอาตีนลูบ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 ขี้ดินให้มันเรียบนะครับ ให้มันเรียบงามๆเลยครับ เป็นฐานริมน้ำแบบนี้ละ เอาปักลงไปเลยบาดนี้ครับเป็ดลักใส่ง่ายๆเลยครับ ปักลงไปกะมันอยู่เลยครับ ถือถือว่าเป็นเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาแรงมายามกันทีนึงครับ ใส่หลังตัวไปกันเลยครับ ลูบลูบลูบมันเปลี่ยนจักหน้อยแล้วก็ ใส่เลยเลย อ่า เรียบร้อย มันหมานเด้อ สภาพไม้จะเป็นแบบนี้นะครับ น้องกลางปลา น้องกลางปลาแบบนี้ส่วนมากจะเป็นกบเถานะครับ มาเมื่อแรงนี่ก็โอ้ย เป๊ะเป๊ะเป๊ะ
นี่กบแป้นนะ
อืม <laughs> กบเต็นดิ เป็นได้ครับบรรยากาศไม้ น้องกลางป่า มีแต่ป่านะครับ เดี๋ยวจัดกันเลยจักสองหลังสามหลังครับ เอาเร็วเอาเร็วคุบคุบคุบ เอาเอาอุ้ยใส่สวยใส่สวย อู้เปิดกล่องเกือบบ่ทันบ่คิดว่ามันสิถึก ยามกลับเพราะว่ามันยังตะเวนอยู่นะ โอ้ยขออนุญาตเก็บศพก่อน กลับยามกลับครับผม ถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วพี่น้องเบ้ยใส่สวย พอได้ปนได้เจียว นี่ ขนาดยามกลับครับได้สี่ตัวแล้วครับผม เดี๋ยวมาแรงติดตามเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ ผมได้เวลามายามแล้วครับผมในค่ำคืนนี้ครับรอติดตามเบิ่งนะครับ ผมสิถ่ายเอาแต่แบบช็อตเด็ดๆช็อตที่ถือโตเลยครับ เพราะว่ามัน ลำบากในการเดินทาง อันนี้โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้วนั่ง อ่า size mini ครับผม มินิครับตัวนี้ครับ ตัวใหญ่เขาก็นับแค่หนึ่งครับผม หนึ่งแต้มครับสำหรับค่ำคืนนี้ เร็วเอาอีกแล้ว <laughs> โอ้ยหายวับไปกับตาหลุดหลุด <laughs> เต้นไปเต้นมาหลุดเสียใส่มินิอีกแล้ว ป๊ด ฝ่าคุบไปก่อนนะครับยานมันหลุดป๊ดตัวนี้ สุดยอดอีหลีมันสิหักขาได้บ่ล่ะ ป๊ดหักขาได้บ่ล่ะเนี่ย โอ้ยเอาถ่ายถ่ายไหมสิหักขาเดี๋ยวเอาไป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  อู้พี่น้องเอ้ยพูดล่ะ หักขาได้อยู่บ่ดิ โอ้ ต้องหักขาเลยครับเป็นของห้องไปก่อน อุ้ย แบบจังครับแนวนี้ เป็นของเราอู้บุล้มง่าของ <laughs> บุล้มง่าของครับผม นี่เปิดง่าครับโอ้เป็นของห้องเป็นของห้องโอเค ถืออีกแล้วถืออีกแล้ว โอ้หมานคือเก่าครับวันนี้ครับหมานคือเก่าครับผม นี่แผนกเก็บศพ สวยงามครับ ไปหลังต่อไปกันเลยครับ หลุนไปน้ำกันนะครับผม ไปเบิ่งคลิปจบนี่มีแต่ช็อตเด็ดแน่นอนครับ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วแบบจังอีกแล้วครับผม แบบจังอีกแล้วเอาแม่เดี๋ยวรุดนะ <laughs> รุดตัวหนาไปสองตัวแล้วนะ ไซส์เดียวกันเลยครับผมสวยงามครับแบบจัง อีกแล้วเสร็จอีกแล้ว เป็นของเราอีกแล้วครับผมหมานคือเก่าแบบจังคือเก่า โอ้ใหญ่ขึ้นมาเนี่ยหน่อยนึงครับตัวนี้ครับ พอได้ปนได้แก้วอยู่ครับผม ไปเก็บศพ เดี๋ยวเอาอีกแล้วเขาใหญ่บักเขาใหญ่อีกแล้ว เป๋ แบบจังเนี่ยนี่ เจอแต่ดอกใหญ่ๆครับผมบ่ล้มง่าของรุ่นนี้ลองดูลองดูล้มอยู่ โอ้เกือบบ่ล้มครับผม เก็บศพเก็บศพ
ฝากนี่
อืมใส่สวยใส่สวยครับมื้อนี้
สี่จะเล่น
มีแต่ตัวงามๆมื้อนี้
ฟางเป็นสี่
หลังนี่ถอนไปเลยครับ สงสัยสิตัวใหญ่อยู่ครับ ถอนลักเบ็ดไปเลยครับ เห็นแต่หลงรอยครับผม สีตัวใหญ่อยู่ครับเดี๋ยวไปตามหาเบิ่งก่อนจักสิเห็นบ่เห็น เอาอีกแล้วครับพี่น้อง มันหมานคือเก่าครับผม ใส่งามๆเลยครับ กำลังปนกำลังเจียวพอดีซ้ำนี่ครับ ถือแล้วถือแล้วถือแล้วหลังนี่ถือแล้ว ถือแล้วไหนใส่งามอยู่
นั่นหลังนี้พี่
สวยสวยสวย สวยสวยครับ หลังนี้ก็เอาอีกแล้วครับ หลังเลี่ยงหลังเลย เลี่ยงหลังเลี่ยงหลัง เอาอีกแล้วต่อเนื่องต่อเนื่อง อือฟ้าปากจังสีสิกินตะเวนแน่เนาะ เลี่ยงหลังครับ สวยๆงามๆ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโอ้ยตัวนี้ กำลังเป็นบ่าวกำลังขี้ดื้อเลยซ้ำนี่ กำลังขี้ดื้อเบ็ดซ้ำนี่ โอ้ยถือดีถือดีครับไม้นี่ครับ ทำครบทุกหลังเป็นที่เรียบร้อยครับผม ก็เมื่อบ้านนะครับบ้านนี้เรียบร้อยยามเสร็จเบิดทุกหลังเลยครับสรุปผลงานให้เบิ่งนะครับ นี่ครับ โอ้ พอได้อยู่ได้กินอยู่ครับผมมีแต่ตัวใหญ่ๆมื้อนี้ครับ ถือว่าโอเคเดี๋ยวไปสรุปผลงานอีกทีนึงเทใส่กระมังอยู่บ้านครับ สรุปผลงานครับ สรุปผลงาน สรุปผลงานครับวันนี้ค่ำคืนนี้ครับผม เบิดแล้วอะ โอ้มีแต่ไซส์บิ๊กบึ้มเลยครับผม ตัวนี้นะ
เอ้ยเขา
โอ้บักเถาใหญ่นี่สายา โอ้ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ